สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปวิดีโอสอน PyQGIS คลิปนี้ จะพูดถึงเรื่อง การสร้าง ข้อมูลนะ ที่ใช้ Zonal Statistics นะและเมื่อเรามีข้อมูล TRMM นะอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยแล้วจากนั้นเราต้องการที่จะ เอาข้อมูล TRMM ซึ่งเป็นข้อมูล raster เนี่ยนะครับ เราต้องการหาค่าเฉลี่ยหรือว่าค่าสถิติ หรือว่าค่าความแปรปรวน หรือว่าค่า max ค่า mean ค่า min อะไรเงี้ยนะฮะ โดยใช้ zonal statistics เข้าไปเก็บไว้ในเวกเตอร์ ขอบเขตใดๆของเรา อย่างเช่น ขอบเขตลุ่มน้ำนะครับ ขอบเขตการปกครอง นะที่เรามีอยู่เนี่ย นะโดยใช้ PyQGIS ทำยังไง เดี๋ยวเราลองดูนะฮะตัวอย่างจะได้เห็นภาพชัดๆคือสมมุติว่าเรามีข้อมูลตรงนี้นะครับ ฝน accumulate rain TRMM โพดุลนั่นคือ เรามี ฝน สะสมนะฮะสะสม โดยที่ เราหาฝนสะสมมาในช่วงพายุโพดุลนะฮะแต่ทีนี้เราก็เซฟมาเป็น GeoTIFF นะโดยใช้ GIOVANNI นะ web service ตัวนี้นะครับ เซฟออกมาเป็น GeoTIFF แล้วทีนี้เรามา process ใน GIS เพื่อที่จะไปวิเคราะห์ต่อนะฮะ สมมติเรามีช่วงเวลาของโพดุลตัวนี้ นะครับ เราจะทำยังไงในการที่จะเอาไปเก็บไว้ใน province geo province geo นี่คือ ขอบเขตของจังหวัดในภาคเหนือ ตอนบนนะ ภาคเหนือตอนบนในแต่ละจังหวัดนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงราย พะเยา ลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์เนี่ยนะไอจังหวัดเนี่ย เราลองเปิดดู Open Attribute ดูนะ เรายังไม่มีข้อมูลใดๆที่มีความสัมพันธ์กับ ข้อมูล raster ซึ่ง อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นข้อมูล พายุ ข้อมูลฝนสะสมของในช่วงพายุโพดุลนะเรายังไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเลยเราต้องการค่าสถิติ เอาไปเก็บไว้นะในตัว เวกเตอร์ตัวนี้นะเวกเตอร์ขอบเขต เราต้องการ สมมติเราต้องการค่าเฉลี่ยของแต่ละเซลล์แต่ละพิกเซลเนี่ยเขาเรียก zonal statistics นะ โอเคสมมติค่าเฉลี่ย ของแต่ละพิกเซลที่ตกอยู่ในขอบเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีค่าเฉลี่ยฝนในช่วงพายุเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เราจะทำยังไงเขาเรียกว่า zonal statistics นะ โอเคเราไป processing toolbox zonal พิมพ์เข้าไป zonal statistics ก็จะออกมาตรงนี้นะฮะ ถ้าเราใช้ตรงนี้ ใช้ raster เราจะเอา raster ตัวไหนตัวบนนะฮะเอาตัวบนก็ได้ตัวไหนก็ได้นะฮะนี่ผมเอาตัวบน ผมเป็นผลจากคลิปที่แล้วนะฮะคลิปที่แล้วคือ ทำฝนสะสม นะ ในช่วงพายุโพดุลจากฝนรายวันที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บ service Geovanni นะ แล้วทีนี้ province geo เป็นตัวนี้ นะ <coughs> ตรงนี้ dat เนี่ยก็คือขึ้นต้นนะครับ สมมุติเราใช้ 1 ตัวนี้ ใช้ 1 ตัวนี้นะฮะ แล้วตัวนี้ค่าสถิติ ของเราเนี่ยในแต่ละคอลัมน์ก็จะตามด้วย underscore แล้วก็1นี้นะ ค่าสถิติที่เราต้องการจะ หานะครับ แล้วเอาไปเก็บไว้ใน province geo เนี่ยเราต้องการเอา mean สมมตินะฮะเอา max เอา ค่า length นะค่า length ก็คือสูงต่ำเนี่ย มีค่าเท่าไหร่มันก็เอาค่า max ลบ min แล้ว เอา อะไรอีก variance นะ variance standard โอเค 5 ตัวนะครับ ก็โอเคไป ปกติแล้วก็รันไปนะ รันแป๊บเดียวได้ละ ก็ไปเก็บในไฟล์ ตัวนี้ของเรา ทีนี้เราก็รู้ละโอว่า ค่า mean ฝนเฉลี่ยจังหวัดไหนมากที่สุดนะฮะ จังหวัดที่มากที่สุดคืออุตรดิตถ์นะฮะ ฝน max ฝน max max สุดก็แม่ฮ่องสอนก็คือค่าฝนสูงสุด ช่วงฝนที่กว้างที่สุดก็คือ มีฝนน้อยกับฝนมากห่างกันเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงไหนนะอยู่แม่ฮ่องสอนนะ ค่า variance ที่มากความแปรปรวนโอเคนะฮะเราได้อย่างนี้ แล้วทีนี้เราจะเอามาทำเป็น โค้ดเราทำยังไงนะเราทำยังไง โอเคเราก็ไปที่ history นะฮะ history นะครับ โอเคเรา copy ตรงนี้มานะครับ copy ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ล่าสุดก็คือตรงนี้นะ คือวันที่ 20 เดือน 8 เนี่ยนะฮะ แล้วก็เวลาทุ่มหนึ่ง ตรงเนี้ยคืออันเนี้ยคือล่าสุด copy มานะครับ Ctrl C นี้แล้วก็ ปิดตรงนี้หน่อยนะครับ โอเค มันก็จะได้อะไรไม่รู้ยาวเลยนะฮะ ทีนี้ นี่แล้วก็ enter จัดมันซะหน่อย <coughs> ขอไปฮะ จัดสั้นหน่อยแล้วก็พิมพ์เป็น input last เท่ากับอะไรแล้วก็ input vec เท่ากับอะไรนะฮะ input last เราต้องการ ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป input last input vec คือ input vector นะครับที่เราต้องการ เราใส่เข้าไปตรงนี้ input last ก็ input last ตรงนี้ นะครับ input last ต้องระวังด้วย input last ส่วนตัวนี้นะครับ input vec อันนี้เราเอาเข้าไปข้างบนนี้ด้วยอันนี้ เดี๋ยวรันไม่ได้นะฮะเนี่ย input โอเค enter มาตรงนี้ input vec อย่างนี้นะครับ enter อย่างนี้ column prefix อันนี้เราเป็น2นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกับตัวแรกแล้วก็ stat 2 4 6 7 11นั่นก็คือเราเอา 2 ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ 0 1 2 2 3 4 ก็คือ standard deviation ตรงนี้นะ เอามา โอเค ตรงนี้ปั๊บ พอได้ละ เราก็รันเลย มันไม่มี error อะไรเตือนตรงนี้เราก็เข้าไปดูว่ามันมีคอลัมน์ที่สร้างไว้ให้ไหม ตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็สร้างไว้ให้ ทีนี้เราได้ตรงนี้ปุ๊บเราสามารถที่จะ เขียน loop ได้นะครับเขียน loop ได้ จาก ใช้ list comprehension ก็ได้นะเวลาสมมุติว่า เรามีหลายๆไฟล์ เรามีหลายๆไฟล์ อย่างเช่นว่าเรามีต้องการวิเคราะห์พายุใช่ไหมครับเรามีหลายพายุ มีพายุโพดุลพายุเซินติน หลายๆพายุสมมุติสัก10พายุ ในช่วงที่เราหามาตามข่าว เราก็เขียน loop นะครับเขียน loop เข้าไปเพื่อที่จะ สมมุติเราต้องการจะเปรียบเทียบค่า mean ของแต่ละพายุ เราก็เขียน loop เข้าไปแล้วก็ให้มันไปเก็บไว้ในไฟล์เวกเตอร์ใดๆสักอันหนึ่ง แล้วจากนั้นเราก็จะได้ค่า mean ของพายุ ในแต่ละพายุสมมติ 10 พายุนะครับก็ได้ 10 คอลัมน์ เราก็นำมาดูว่าพายุอันไหนรุนแรงอย่างเงี้ยนะฮะ รุนแรงแล้วจังหวัดไหนที่รุนแรงเงี้ยก็วิเคราะห์ต่อได้อีกนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ต่อเนื่อง แล้วก็จากนั้นเราก็ไปหา ในเรื่องของลักษณะของกายภาพที่ เป็นตัว force ทำให้เกิด ความรุนแรงของตัวนั้นแล้วก็สืบเนื่องไปก็กลายเป็น atmospheric size โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ